สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาเจอกับซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Nissan อินเทลลิเจ้นท์ ช้อยส์ เอ็มเพอร์เรอร์ นะครับ ใครนะครับที่ไม่ทันเจ้าตัว Nissan SYLPHY หนึ่งจุดแปด สีแดงเมื่อคันที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจัดสีขาวเข้ามาให้กับคุณลูกค้าได้เลือกไว้เป็นเจ้าของอีกหนึ่งคันนะครับ เจ้าตัว Nissan SYLPHY คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด วี นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับได้สีขาวมุกแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถสวยเดิมไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับผมราคาเนี่ยก็เรียกว่าจับต้องได้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูสภาพของเจ้าตัว Nissan SYLPHY หนึ่งจุดแปด วี คันนี้กันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ไฟหรี่จะเป็นไฟหรี่แบบ แอล อี ดี นะครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าที่มีมาให้นะครับผม ตัวรถเป็นสีขาวมุกครับ สีขาวมุกเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะเป็นสีที่ค่อนข้างแพงกว่าสีอื่นๆนะครับ ตอนที่ออกป้ายแดง ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ตรงที่กระจกมองข้างนะครับผม ตัวมือจับนะครับก็มาพร้อมกับตัว Keyless Go มีปุ่มล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้จากด้านนอกนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้แน่นอนนะครับผมคันนี้นะครับ โอเค ตัวล้อเป็นล้อแม็กนะครับ คู่ตัวจากโรงงานนะครับผม อ่านะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะมีกุญแจนะครับที่สามารถกดเปิดด้วยรีโมทได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านท้ายก็ ไม่มีชนหนักไม่มีรอยอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ซีลยางเดินสวยปกตินะครับร่องน้ำเม็ดอาร์คของร่องน้ำก็ยังเดิมๆอยู่นะครับผม ด้านท้ายเนี่ยเขามีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับวัดระยะมาให้ สอง จุดนะครับผมไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผมนี่แบบนี้สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าตัว Sylphy คันนี้เนี่ยจะสวยงามขนาดไหน ด้านข้างกันก่อนแล้วกันนะครับ ที่ แผงประตูนะครับจะมีลายไม้นะครับ ให้อารมณ์เพิ่มความหรูหรามานะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับผมพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับอ่ามีปุ่มสตาร์ทมาให้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับตัววิทยุนะครับก็จะเป็น วิทยุคู่ตัวเดิมๆจากโรงงานนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยก็จะมีกล้องถอยหลังปรากฏขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะครับพร้อมใช้งานสภาพสวยๆนะครับ คอนโซลกลางหรือก็จะตกแต่งด้วยลายไม้เช่นกันนะครับผมฝ้าเพดานนะครับยังดูใหม่สะอาดอยู่นะครับผมแล้วก็ด้านหลังครับผมตัวนี้เนี่ยที่ชอบมากๆเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้แล้วนะครับก็เรียกว่าเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอนการนั่งนะครับการนั่งโดยสารของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย ก็ค่อนข้างนั่งสบายนะครับเอนหลังสบาย headroom สูงๆกว้างๆแบบนี้นะครับผม โอเค ภายในสวยๆแบบนี้เลยไม่น่าพลาด เดี๋ยวเรามาฟังราคาของเจ้าตัว Sylphy คันนี้ดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัว Nissan SYLPHY นะครับ หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับได้สีขาวมุกแบบนี้นะครับราคาของเขาเราจัดจำหน่ายไว้เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับแบบฟรีดาวน์ได้เลยครับแล้วก็ผ่อนนะครับจะผ่อนอยู่เพียงแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจเจ้าตัว Nissan SYLPHY คันนี้นะครับก็โทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำตอบแล้วก็สอบถามเรื่องโปรโมชั่นการจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ย การส่งรถอะไรต่างๆกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับ วันนี้นะครับซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ